คำว่าเกิดทันทีไม่มีระยะเวลาว่าจะต้องใช้เวลาขนาดไหน คนตายที่ประเทศไทยถ้าตายแล้วไปเกิดในต่างประเทศในทวีปยุโรปอเมริกา ก็เท่ากับเวลาที่คนตายในเมืองไทยเกิดในเมืองไทย ไม่ใช่ว่าต้องเดินทางไปก่อนนะ จุติแล้วก็ปฏิสนธิกว่าจะเดินทางไปถึงอเมริกานี่ใช้เวลานานไม่ใช่ ชั่วระยะเวลาเท่ากัน ไม่มีอะไรคั่นนะครับ ฉะนั้นที่ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นได้เพราะกรรมที่เข้าถึงความเป็นกรรมบถ นะ ฉะนั้นคำว่ากรรมบถก็คือกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมที่ตั้งอยู่ในฐานะเป็นเหตุ ฉะนั้นความเป็นกรรมบถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมบถหรืออกุศลกรรมบถ ก็คือกรรมที่ตั้งอยู่ในฐานะเป็นเหตุแห่งปฏิสนธิ นะ ทีนี้ท่านก็กล่าวถึงอกุศลกรรมบถมีสิบ นี้ก็จะเข้าถึงอกุศลกรรมบถ ต้องแจกเอกสารก่อนนะครับ อกุศลกรรมบถ รูปละหนึ่งเล่ม เอกสารนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า มีเวลาตรวจสอบน้อย มีคำ ข้อความบางอย่างตกหล่นไป จะนำมาจาก มังคลตทีปณีแปลเล่มสอง คาถาว่าด้วยวินัย ถ้าหากผู้ใดต้องการดูรายละเอียดก็สามารถไปดูได้นะครับ หนังสือลักษณะแบบนี้นะฮะ มังคลทีปณีแปลเล่มสอง คาถาว่าด้วยวินัยที่พระองค์ตรัสเกี่ยวกับมงคลสามสิบแปด วินโยจะสุสิกขิโต ในคาถานั้นนะฮะ ก็จะมีการบอกถึงว่า วินัยของพระเป็นอย่างไร วินัยของโยมเป็นอย่างไร นี่ก็จะเป็นวินัยของ โยมนะครับ อกุศลกรรมบถสิบ เอามาดูหน้าที่หนึ่งนะครับ อกุศลกรรมบท สิบข้อ ปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อทินนาทาน การนำสิ่งของอันบุคคลหวงแหนแล้วไป กาเมสุมิจฉาจารก็การประพฤติในกามด้วยอำนาจกิเลสกาม มุสาวาทก็พูดเรื่องไม่จริง ปิสุณวาจาก็พูดส่อเสียดให้ผู้อื่นแตกแยกกัน ผรุสวาจาก็ด่าผู้อื่น สัมผัปปลาปะก็พูดเรื่องเหลวไหลไร้สาระ อภิชฌาก็เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น พยาบาทก็ปองร้ายผู้อื่น มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดไปจากความเป็นจริง ฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงแต่ละอย่างก็จะเป็นเหตุทำอกุศลกรรมทั้งสิบ ในอกุศลกรรมสิบอย่าง เชื่อมโยงกับมูลของอกุศลนะครับ ว่าปาณาติบาตเนี่ยมันเกิดจากมูลอะไร คือถ้าเรารู้ว่ามูลเกิดจากมูลอะไร เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าพวกนี้เกิดจากสายของโลภะหรือโทสะ ฉะนั้นปาณาติบาต เวลาที่คนจะฆ่าสัตว์นะครับ จะมีความโกรธมันเป็นประธาน ซึ่งไอ้ตัวโมหะเนี่ยมันจะเกิดกับอกุศลจิตทั้งหมด ตัวโมหะมันจะเป็นพื้นเลย แต่มันจะมีตัวที่เป็นประธาน นั้นปาณาติบาตเวลาที่ใครก็ตามฆ่าสัตว์ครับ จะมีความโกรธโทสะมูลและโมหะมูลเกิดในขณะนั้น อทินนาทานมีมูลสาม บางครั้งเพราะความโลภ ก็ไปขโมยของเขา บางครั้งเพราะโกรธก็ไปขโมยของเขา ทำร้ายของเขา ทำลายของเขา ขโมยออกมาทำลาย ส่วนกาเมสุมิจฉาจารเกิดด้วยอำนาจของความโลภความหลง มีโลภะเป็นมูลโมหะเป็นมูล นะฮะ ซึ่งเวลาที่เราจัดเป็นกรรมนี่มันก็มีทั้ง กายกรรม วจีกรรม แล้วก็มโนกรรม เวลาที่เรา ขอขมาใครหรือเวลาพูดถึงกรรมเนี่ยเราจะพูดถึงกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ แล้วก็มโนกรรมสาม มุสาวาทก็มีมูลสามนะ เวลาโกหก ความโลภอยากได้ของของคนอื่นก็โกหกเขาด้วยความโลภก็ได้ โกรธ และโกหกเขาก็ได้ ปิสุณวาจานี่ก็เช่นเดียวกัน ต้องการให้เขารักเรา ก็ไปยุยงให้เขาแตกกัน เพื่อให้อีกคนหนึ่งมาชอบพอเรา ก็ด้วยอำนาจของความโลภ ถ้าประสงค์จะให้เขาทั้งคู่แตกกัน นะ พวกนี้มันคบกันมานานรู้สึก ดีกันเป็นพิเศษ เอาอกเอาใจกันเป็นพิเศษ แล้วก็พูด โดยประการที่ให้เขาแตกกัน ก็เกิดด้วยอำนาจของโทสะ เป็นประธาน สำหรับการด่า ด่านี่ไม่ได้เกิดจากความโลภ เกิดจากโทสะเป็นประธาน คนที่โกรธนั่นแหละจึงมีการด่าออกไป เพราะว่าถ้าใครก็ตามเกิดความรักความชอบพอกันไม่มีการด่าออกไปแน่นอน ส่วนสัมผัปปลาปะพูดเพ้อเจ้อเรื่องราวไร้สาระ เกิดจากความโลภก็ได้สนุกสนานเพลิดเพลิน เกิดจากความโกรธก็ได้ พร่ำเพ้อลำพันไป ส่วนอภิชฌาเกิดจากมูลสองคือโลภะ เพ่งเล็งอยากได้ของของคนอื่นด้วยอำนาจของโลภะเป็นประธาน ส่วนพยาบาทก็เกิดจากมูลสองคือโทสะและโมหะ ประสงค์จะให้เกิดความเดือดร้อนเกิดความฉิบหายแก่คนอื่น โทสะก็เป็นประธาน ส่วนมิจฉาทิฏฐิอย่างที่เราเรียนผ่านไปเมื่อสักครู่ มันเกิดพร้อมกับโลภะมูล ก็มีโลภะนั่นแหละเป็นประธานเป็นมูล ยันอกุศลกรรมบทเหล่านี้ก็คือ ธรรมที่เป็นเหตุแห่งปฏิสนธิ มีอยู่ด้วยกันสิบ ไม่ว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มีโอกาสไปอบายได้ทั้งนั้นนะครับ เกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉาน ทีนี้ต่อไปเราก็จะเรียนว่าการทำให้สัตว์ตายแต่ละครั้งแต่ละครั้งเป็นปาณาติบาตทั้งหมดไหม ทุกครั้งไหม เดินเดินไปไปบิณฑบาตไปเหยียบมดตาย เราทำปาณาติบาตหรือเปล่า นะฮะ เรากำลังนั่งเรียนหนังสืออยู่หรือนั่งฉันภัตตาหารอยู่ มียุงมากัด เราเผลอสติไปปัด แล้วยุงนั้นตายเป็นปาณาติบาตไหม อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะเรียนเรื่องรายละเอียดต่อไป เมื่อเราเรียนตรงนี้เข้าใจแล้วครับ การวินิจฉัย ธรรมต่างๆ ก็จะทำให้เรา สามารถประพฤติปฏิบัติได้ง่าย และก็แนะนำคนอื่นได้ด้วย นะฮะ และการรักษาศีลก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาวัดละทีนี้ บางครั้งบางคนบอกว่าการรักษาศีลการที่จะมีศีลนี่จะต้องมาวัด มาขอกับพระ ถ้าเราเรียนตรงนี้เข้าใจแล้วนี่ การรักษาศีลไม่ต้องมาวัดก็ได้ แต่ที่มาวัดก็เพื่อที่จะ ให้เกิดกำลังใจให้ มีคนเป็นสักขีพยาน มีผู้ที่เราเคารพเป็นพยาน เราจะได้ตั้งใจรักษาศีลได้บริบูรณ์ไม่บกพร่อง แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเราเข้มแข็งเรื่อยๆนะฮะ เราอยู่บ้าน แม้ไม่มีโอกาสมาวัดเราก็สามารถสมาทานศีลรักษาศีลได้ ถ้าหากว่าเรารู้องค์ประกอบนั้นๆ นั้นในอกุศลกรรมบทสิบอย่างนี้นะครับ เราก็จะเรียนไปตามลำดับปาณาติบาต ข้อแรก หน้าที่สองนะครับ เอกสาร เล่มเล็ก ปาณาติบาตท่านบอกวัฏกะเจตนาคือเจตนาฆ่า ของบุคคลผู้มีความสำคัญในสัตว์มีชีวิต ว่าเป็นสัตว์มีชีวิต และก็ยังความพยายามเป็นเหตุเข้าไปตัดชีวิตตินทรีย์ให้ตั้งขึ้น เป็นไปทางกายทวารและวจีทวาร ทวารใดทวารหนึ่ง ชื่อว่าปาณาติบาต หมายว่ามีความคิดจะฆ่า และก็มีความพยายาม ความพยายามแล้วก็กระทำการลงมือนะครับ จะเป็นการสั่งให้เขาฆ่า ให้สั่งให้เขาฆ่าหรือฆ่าเองก็ตาม ชื่อว่าเป็นปาณาติบาตทั้งนั้น ฉะนั้นในที่นี้ท่านพูดถึงชีวิตตินทรีย์ มันมีศัพท์แปลกๆมาแล้วนะครับ ชีวิตตินทรีย์ กำลังจดอยู่นะฮะ มีศัพท์แปลกๆมาชีวิตตินทรีย์ ทีนี้เราก็ต้องย้อนไป เกี่ยวกับสัจจะสองอย่าง ถ้าพูดถึงนระบุคคลสัตว์เป็นสัจจะประเภทไหน สมมุติสัจจะ ถ้าพูดถึงชีวิตตินทรีย์เป็นปรมัตถสัจจะ ฉะนั้นในที่นี้ท่านจึงบอกว่าคำว่าปานะ ที่ว่าแปลว่าชีวิตนี่นะ โดยโดยโวหารได้แก่สัตว์ เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็น สิ่งที่คนสมมุติขึ้นเรียกกันขึ้น ว่าสัตว์สี่ขาแบบนี้